อย่า
ไป
ไป
โอ้ยอย่าไอ้ทวนอย่าไอ้ทวนเพื่อน
นี่
เอาไปขัดดอก
ผมไป
เพื่อน
ที่บ้านกูไป
เพื่อน เอาเพื่อนผมไปผม
ไป
พ่อหยุดก่อนหยุดก่อน
ไปด้วย
ช้าก่อน
ใครวะนาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวพ่อมึงตายเลย
เสียงดังจริงๆ
เดี๋ยว
คอยยังชั่วหน่อย
นี่จะแห่พระป่าไปไหนเนี่ย
ไม่ได้แห่พระป่าที่ไหนพวกนี้มันเป็นลูกหนี้ฉัน
ก็ลั่นเลยอะ
ไม่ใช่ ธารา
จำข้าได้
จำได้สิวะ
อย่างนั้นขอคิดแค่ไม่นานว่า เศรษฐีผู้มั่งมี มีรอยยิ้มให้กับคนยากไร้แต่ รอยยิ้มอาจแฝงอะไรด้วยบางอย่างนั่นคืออำนาจ
จะอำนาจหรือไม่อำนาจ เมื่อยามที่ข้ารับราชการ ก็ไม่ได้ร่ำรวยเท่าไหร่ พอออกจากราชการมาก็เอาเงินมาออกดอกออกเบี้ย แต่เด็ก3 คนนี้ แม่มันกู้เงินฉันไป ไม่มีเงินมาไถ่คืนฉันเลยจะเอาตัวพวกมันเนี่ย ไปขัดดอกที่บ้านฉัน
ก็เสียงที่ร่ำร้องเมื่อสักครู่นี้
ใช่
เขาทุกข์ร้อนใช่หรือไม่เล่า
ใช่
เท่าไหร่
50,000
ข้าขอดูหน้าเด็กคนนั้น ต้องเป็นชนวนเหตุที่สำคัญมีคนเดียวเท่านั้น
เอ้ย
ที่ท่านจะรั้งชีวิตเขาไว้
ไม่ใช่เรื่องของท่านท่านหลีกทางไปจะดีกว่า
ข้าขอพบหน้าเด็กคนนั้นก่อน
เอา
เศรษฐีเศรษฐี
ว่ายังไง
ฉันขอไปถ้าฉันเป็นสองแรงได้ไหมเอาไอ้นี่กลับได้ไหม
เอาไปเลย
รำคาญมากเลยอะไม่ต้องเอามันไปได้ไหม
เฮ้ยมึงคอยดูมันด้วยมึงคอยดูมันด้วย
จะขอความเมตตาจากท่านก็แค่ว่า ตอนนี้ข้ามีทุกข์ร้อน การเมืองนั้น ปัดออกไปเถอะ ชายชาติทหารย่อมแก้ไขได้ แต่ เราจะตัดกรรมตัดบาปตามหาชีวิตครอบครัวที่กลับมาสมบูรณ์ดังเดิม บางครั้งบางครามันอาจทำไม่ได้ แต่ถ้าสร้างบุญสร้างกุศล บางครั้ง อาจจะทำให้ข้า กลับมามีอะไรบางอย่างที่สมบูรณ์ความสุขเช่นเดิม
นี่เห็นใจนะเนี่ย เห็นใจกับครอบครัวของท่านเราเสียใจด้วย
ขอดูหน้าเด็กคนนั้นที่ท่านจะรั้งเขาไว้ในชีวิต
เด็กผู้นี้ให้นามว่าไอ้ทวน มันเป็น ลูกหนี้ข้า
อยู่ไหน
มึงพามาไอ้หาน
นี่นาย
ไอ้หานพามา
พามาแล้วครับนาย
ลูกหนี้50,000นะเนี่ย50,000เลยนะเนี่ย
เด็กที่ชื่อว่าทวน
ใช่เด็กเจ้าทวน
อย่านะฮะ
จะต้องเป็นลมหายใจ เป็นสิ่งมีค่า
อย่าเอาฉันไป
ที่ข้าจะต่อบุญต่อกุศลให้ได้พบครอบครัว ต่อไป
จะมาใจบุญทำไมตอนนี้
ขอให้เจ้า ไม่ว่าจะอายุอานามเท่าไร ขอให้ต่อบุญกุศลข้าด้วยเถิด ไหนเล่าเจ้าทวนขอดูหน้าหน่อยเถิด
นี่
ฉันจ้ะ
เอา
ไม่ใช่
ไม่ใช่มึงหลบไป
โดนซะมั่งมึงอ่ะ
มานี่
ตีพี่กู
ถ้าช้ากว่านี้กูหยิบมีดเชือดคอแล้วนะ
มึงเอาตัวนี้มา
นี่ คนนี้
นี่ไอ้ทวนคนนี้
เขาพูดดีถ้ากูอยากบวชเลย
ฉันทวนไหวจ้ะ
คงไม่ตลกเหมือนเก่า
นาย
มันมายุ่งทำไมเนี่ย
เฮ้ยเขาคือใครอะนาย
วายจ้ะ เฮ้ยทำไมเขามองมึงอย่างนั้นไว้ทวน
ว่าเป็นเกย์เป็นเกย์
มองกูตาค้างเลยจะถึงบ้านอยู่แล้วอีกนิดเดียวเอง
เป็นเกย์เป็นตุ๊ดไอ้ตุ๊ดเชื่อกูดิ เอาละเว้ย มีเจ๊
เหมือนโดนขวานมาจาม คนหนึ่งที่ตามความจริง เหมือนโดนมีด กรีดยิง เจ็บใหญ่
มีอะไรหรือเปล่าวะเพื่อน
ไม่รู้เขามองไปแปลกๆ
สงสัยเขาชอบมึง
เกิดรักมากล้น เหมือนคนอะไร ที่เหมือนความ
คุยเอาแล้ว รักแรกพบ
รักใคร มีค่า
เวลากูเป็นเงินเป็นทองเนี่ย
โทรสั่งชุดใหม่เลย3 ชุดมึงอะ
รักแบบนี้ อาจมีทำนอง มองหน้าสอดคล้องเหมือนใคร ก็เหมือนเมียเรา ที่เขาใจร้าย ที่จาก ความใคร กับข้า
เมียจากไปสงสาร
ไอเด็กคนนี้ ที่แน่ๆ จะเมตตา ให้แก่แผ่กัน
นานแล้วนะนานแล้วนะ
กุศลสร้างสว่าง พบทางสวรรค์ พบครอบครัวฉัน ไม่ช้า แต่มันหล่อกว่าเรา แปลกใจเรา ฟินลิง จะช่วย หรือไม่ช่วย ยังเกรงกลิ่ง ตีนกลาง
นาย ขอดูนานแล้วนะ
เราอะมันแก่แล้วไม่ต้องไปช่วยใครเขาหรอก อายุอานามเราก็มากแล้วเก็บเงินไว้ดีกว่า
หน้าเหมือนใครบางคน
เอาหน้า
สายตาสอดส่อง มองทุกสัดส่วน ความคิดไอ้ทวน อยากถาม สิ่งที่เขาคิด ติดตาม เหมือนเรา เลิศล้ำเลอค่า หรือมี อดีตเบื้องหลัง ฝังเลิกภายใน รู้สึกมองเศร้า หรือมีอะไร ที่เกี่ยวหมายกับเรา มีอะไร ที่มาเกี่ยวกับเรา สายตาของเขา มองข้า ให้ไอ้ทวนมนไม้ หัวใจเศร้ามองยามที่เขาจ้อง มองมา
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไร ข้าแค่มีน้ำตา และแค่ใส่ใจ
บุธนา ชักช้าทำไมไทยมึงเอาไปเลยมึงเอาไปมึงเอาตัวไป
เดี๋ยว ช้าก่อน ข้าขอไถ่ตัวเด็กคนนี้
นะครับ
ไถ่ตัวเด็ก
50,000ใช่ไหม
เจ้าทวนข้าไถ่
ไม่พวกเรา
นะ
50,000เนี่ย รวมอีก 2 คนด้วยหรือเปล่าล่ะ
นะ
ไอ้ตัวนี้50,000ตัวนั้น
50,000นี่ไม่50,000นี่แค่เจ้าทวนใช่ไหม
ใช่
แล้วอีก2 คนแล้ว
40
โอ้กู
หมายชีวิตเราสองคนนี่ถูกเน
ถ้าอย่างนั้น
เอาแค่นั้นพอ
อะถูกกว่าข้าวกล่องอีก
กูคิดไม่นานเลยล่ะ
ทำไมเอาแค่นั้นพอแค่นั้นพอ
ถ้ามีแค่50,000เนี่ยเดี๋ยวอีก40ติดไว้ก่อนได้ไหม
มันจะติดยังไงล่ะ
เศรษฐี
กูให้ฟรีเลยเอา
งั้นค่าไถ่3 คนเลย
เออแกก็
นะครับแต่ผมบอกก่อนว่า
เฮ้ยเขาจะถ่ายตัว
ทำไม
ผมชอบผู้หญิงกันนะครับผมไม่ได้ชอบผู้ชายนะครับไม่ใช่ว่าไถ่ไปแล้วไปเป็นผัวไม่เอานะ
เราแล้ว
มีคนใจดีเข้ามาแล้วแต่เขาละกันทีเนี้ย
ครับ
ข้าแค่เมตตา
อ๋อไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นใช่ไหมครับ
เห็นแล้วสงสาร
บ้าแล้ว
ทุกวันนี้ดูสภาพว่าข่าวบ้านเมืองเนี่ย
ไม่ใช่
มันโชคร้ายแค่ไหนเกิดมาบางครั้งเนี่ยแค่เดือนเดียว2 เดือน3 เดือน
เออ
เขาทุบตีจนตายแล้ว
ใช่ใช่
ขอบคุณมากเฮ้ยขอบคุณ
ใช่ครับ
นั่นคือเด็กที่มีเวรกรรมน้อย
มาก
ฮะ
ที่เขาเกิดมาไม่ทันลืมตาดูโลกเท่าไหร่แล้วก็ตายไป ถ้าในทางธรรมกรรมน้อยนัก
ครับ
ไม่ต้องใช้กรรมเยอะแต่มึงพวกมึงเนี่ย ยังกรรมเยอะ
ครับผมครับ
กูจะไถ่กรรมให้ในตอนนี้
โอ้ขอบคุณครับ กำกี่มือ
ตัง
กูแบไว้
เท่าไหร่
50,000ตังเอามา นี่นะมีคนมาถ่ายตัวมึง
นับดู50,000 บาท
ครบไหมนาย
ระดับเศรษฐีแล้วไม่ต้องนับ แค่กูดมก็รู้เท่าไหร่
ถ้าเราเชื่อใจกัน นี่มึงจมูกดีขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่นายคนใช่ไหมเนี่ย
คนที่ไหนเนี่ยใช้ดมแล้วรู้เลย
เฮ้ยทารา หมอมีมา
นี่นาย
ทำไม
นี่มึงหมิ่นกูขนาดนี้เลยเหรอ
วะ
มึงเห็นกูเป็นอะไร
มีเรื่องจนได้
คนมีค่าเมตตา สรรพสัตว์ที่มีชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
มันเกินมา2 ใบ
อะ
แค่ดมเนี่ยมึงรู้เลยว่าเกิน
มึงเอาไปกูไม่เคยโกงใคร
อย่าทำแบบนี้กูระแวงไปหมดแล้ว
ขอบใจมาก เงินนี้ฉันจะเอาเก็บไว้ส่วนตัวเด็ก3 คนนี้
พี่
เป็นของแก
มันกับผมไม่มีอะไรเกี่ยวดองกันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวแล้ว
ครับผม
ข้าไถ่
ไม่เกี่ยว โอ้ย
ไปนะ
เดี๋ยว
ไอ้เก่งนักเหรอ
ไอ้นี่
เพื่อนใจเย็น
ฮะไอ้สัตว์มาต่อยกับกูดิมาไอ้
มาทำไม
ใจเย็นๆ
อ้วนมาไอ้อ้วน
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว
มาไอ้อ้วนมึงมา
โอ้โห
แม่งมึงถีบหน้าเลยนะ
เอาเงินขึ้นไปก่อนเอาเงินขึ้นไป
พอรับมาปุ๊บ
คุณพี่ครับสงสารผมเถอะครับเมตตาผมด้วย
เอาให้ตาย เอาให้ตาย
โอ้ยบุบแล้วมาทานมึงเนี่ย
โอ้ย มึงนี่สองหน้าจริงๆเลย
หวนต้นตีน
ถ้าให้เงินไปปุ๊บ
เอาเงินมานี่อย่างเงี้ย
จะไม่มีปากเสียง
ไม่
แต่ถ้าเอาเงินคืนมาปั๊บ
พี่ครับสงสารผมด้วยเพราะเจ็บยังเจ็บไม่หายเลย
เอาเงินไปเอาเงินไป
เดี๋ยวถีบหน้า
เอาละเอาละเอาละมึงกับกูทั้งสามคนจบกัน เรื่องทั้งหมด กูถือว่า ให้ทานไป แต่อย่าให้กูเจอพวกมึงอีกเนี่ย กูเอามึงตายแน่ไปหาย
ไปนะ
ขอบคุณน้ามากครับ
ไม่เป็นไร ถือว่าเราถูกชะตากัน
ขอบคุณ ท่านมาก
เห็นเจ้าทวนแล้ว ข้านึกถึงความหลังครอบครัว
อะไรอะไร
ทั้ง
เฮ้ย
ตายแล้วหายแล้ว
นาย
มึงอยู่อย่างที่มึงวะเนี่ย
อะไร
ไม่มีนาย
อะไรอะไร
ไม่อยู่
เดี๋ยวไหนวะเนี่ย
ไหมอะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ยาฉีดเบาหวานร่วงหรืออะไรหรือว่าอะไร
ตายไม่ใช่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 
อะไร อินซูลินหรืออะไร
ตาย
ยังไง
ตาย
เฮ้ยพี่จังเลย
ตาย
ไอ้นี่หรือเปล่า2,000ที่ท่านคืนมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ เป็นปึงไอ้ตังกูหายตังกูหาย
ก็ 50,000ที่ถ่ายตัวไปแล้วไง
ก็กูพอกูเดินกูใส่กระเป๋าพวกกูก็เดินไปเลยเท่านั้นแหละแป๊บเดียวหายเลย
เอ้า
เป็นอะไรมันวะ
ไปหายที่อื่นหรือ
ท่านทำไมเนี่ย
ไม่ได้หายตรงไหนแค่ตรงนี้เองเนี่ย
เปล่า เอ้า
แถวนี้เลยนายอยู่แถวนี้แหละ
แล้วใครจะเป็นพยานได้แล้วว่าท่านไปหายที่ไหนล่ะ
เอางี้ กูไม่ไว้ใจใคร
ถ้าให้ไปแล้วนะ
ไม่ไว้ใจใครเลยในที่นี้สักคนเดียว ข้าขอค้นตัวทุกคน
เฮ้ย
ข้าบริสุทธิ์ใจ ข้าจะไถ่ตัวเจ้าทวนและอีก2 คนเชิญได้เลย
ไอ้หานมึงค้นตัว
ครับนาย
แต่อย่าเล่กล
นะ
ถ้าเล่กล
พกมากี่บาท
ตามจำนวนที่ท่านต้องการที่จะไถ่ตัว
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีก็เนี่ย
นะฮะ
มีไหม
ไม่มีครับนาย
นะแถวนี้มีส้วมไหมปวดท้อง
มีแค่นี้
ไม่ไหนไม่ต้องไป
ห้ามไป
เปล่าเลย
ทวน
มีพิรุธด้วยเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
คนได้เลยครับ
ช็อตเหรอช่วงเนี้ย
จะมีบ้าง
เหนื่อยจริงหรือเปล่า มึงค้นดู ไปไปไปไม่มีไป
ไม่มีนาย
มึง
ตัวนี้ต้องมีแน่
มานี่ มีหรือเปล่าเนี่ย
มึงเอาอะไรมาพูดว่ากูต้องมีมึงรู้ได้ไงฮะ
มึงค้นดู
ไอ้นี่มันเจ้าเล่ห์นาย
ไม่มี
เศรษฐีนี่เก่งนะเลี้ยงลูกจนโตได้ป่านนี้
นั่นลูกน้อง
อ๋อ นึกว่าลูกชาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรเนี่ยพกอะไรเนี่ย
เงาะ
นี่เขาพกอย่างนี้เหรอ
พกผมพกมากิน
จริงเหรอ
หิวกลางทาง
ไม่เผื่อกูเลยสักลูกเหรอ
นึกจะตอบก็ตอบ
ไป
คนสุดท้ายนาย
ไอตัวนี้พิรุธเยอะสุด
คนสุดท้าย
ไม่รู้เรื่อง
ตัวนี้พิรุธ
ไม่รู้
มานี่
มานี่
ไม่รู้เรื่องอะไร
มึงมานี่
มาค้นตัวกันมาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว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  ผมเห็นในหน้าข่าวมากมาย
คุยกับกูไปแล้ว
ทำไมมันจะเสียงดังทำไมกูตกใจเนี่ย
ทั้งเฟซบุ๊กก็มากมี เดี๋ยวนี้ยัดข้อหาให้ก็มากมาย
แต่นี่เงินกูหายเงินกูหาย
แล้วท่านเนี่ยเคยบาดหมางกับพวกผม3 คนมาก่อนแล้วถ้าท่านแกล้งบอกเงินหายแล้วท่านมายัดใส่ผมท่านใส่ความผมล่ะ ผมจะเชื่อใจได้ยังไง
นี่เงินของกูกูจะไปใส่ความมึง
อ่ะ
นั่นน่ะสิ
ทำไมอ่ะ
ถ้าท่านจะบริสุทธิ์จริงให้ผมค้นท่าน2 คนก่อนไหมอ่ะ
ได้ให้กู
ได้
ได้ไหมอ่ะ
ค้นได้
เต็มที่
ยืนเลยยืนเลย
มา
หุบหน่อยจักรแล้เหม็น
ไม่มี
คนให้ทั่ว
เงินเนี่ยก็เงินเนี่ยกูจะไปทำไมใช่ไหม
ใช่นาย
มึงบ้าหรือเปล่า
เงินเรานะนาย
ทำไง มึงหาให้ดีมันดูที่มันให้ดีมาอีเนี่ยพิรุธเยอะสุด
ได้นาย
มึงเข้าใจเปล่า
เดี๋ยวรอมันค้นเสร็จผมจะ
ไหนวะ
ถอดเสื้อผ้าให้หมดเลย
ไหนวะ
ทำไมกูไม่ได้
ไหนวะ
เอามา
ไหนวะ
เงินเหรอ
ไม่ไข่
แน่
พกมากินเปล่าไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ย
จะพกมันทำไมด้วยหายเก็บไว้บ้านนู่น
ไอ้พก อ่ะไม่มี
ไม่มี
คนฉัน
คนให้ดี
คนให้ทั่ว
ค้นไปมึงค้นไป
มีเปล่า
ไม่มีนาย
ไม่มีบอกแล้วแกนะคนที่แก่แล้วแกเลยประหลับประเลือกประเลอพล่าทะเลอทะเลือกทะลึ่งทะไล่ทะลวงทะเลง
จริงหรือเปล่า ไหนมึงลองดูสิ
นายลองดูในกระเป๋านายสิ
เอาไปไว้ไหนวะเนี่ย
พอแล้ว
ไม่ได้หรอกว่าบอคอ
มีไหมนาย
เฮ้ย
แตกได้นะนั่นไง นั่นไง
เอ้า
ท่านเล่นลิ้นเหรอ
เนี่ยกะจะมาใส่ความผมเลยเนี่ยใส่ความผม
กล้าเล่นลิ้นกับข้าเหรอ
มาได้ไงอะ
เศรษฐีอำนาจ
หยอกเล่นหยอกเล่น
ใส่ความผมเนี่ย
นิดหน่อยนะ
หยอกเล่นไม่รู้
ข้าต้องการ
หาไม่เจอ
ไถ่คนบริสุทธิ์
หน้าตาเหมือนเดี๋ยวกินตีนยำตีนไก่ดีมั้ง
ยังเป็นมารบริสุทธิ์กับข้าอีกเหรอ
น่ายังไงก็รู้จักกัน ได้เงินแล้วไม่ติดใจใครไปก่อน โชคดี
ขอให้เงินนี้ เชื่อมสัมพันธ์เราไว้อย่าคิดเป็นมารต่อกัน
ได้
ข้าไถ่ชีวิตเจ้าทวนและเพื่อนแล้ว อย่าคิดรังควานรังแกเขาอีก
เมื่อกี้กระเป๋านี่รั่ว
ใช่เป่าโน้นไปเป่าโน้นดีกว่านาย
ได้เงินแล้ว ก็กลับไปเถิด
ไป
พี่ครับพี่
แหมมึงก็คอยดูให้กูเลย
เงินลวก เงินลวกมาเลยมาแล้วพี่มาแล้วมาดิเงินพี่ลวกอ่ะโถไป
โอ้นาย
มึงน่าจะกูไม่ใช่แบบนี้เลยเนี่ย
ไปครับพี่เงินลวกผมเริ่ม
มึงนี่นะ
ไปนายรีบไป
ห่วงแล้ว
มึงไม่ใช่คนดี
เถอะ
ไอ้บ้า
ไม่ว่าเขานะกูเคยดูแล้วเรื่องนี้
เอาละ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไหวพริบใครแค่ไหนป้องกันใครแค่ไหนก็ขอให้มันหยุดกันด้วยความดีตรงนี้เจ้าทวน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
พ่อ ขอเรียกว่าพ่ออยากเป็นพ่อบุญธรรมเจ้า
เป็นบุญของท่านทวนเหลือเกิน ที่ได้ท่าน มาถ่ายชีวิตเอาไว้
เจ้าทวนชื่ออะไร
พ่อครับ
ไอ้ทอกครับ
ชื่อมึงไม่น่าเรียก แต่ก็จำใจต้องเรียก
พ่อพูดอะไรกับผม
อ๋อผมชื่อ
กูรักไง
ไอ้ทวยครับ
ทุกคน
พ่อรับไอ้ทวนเป็นลูกบุญธรรม
ใช่
พ่อช่วยรับฉันสองคนเป็นลูกทำบุญได้ไหม
ไม่เอาอะเขียนเข้าวัด
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่อยู่ในความเมตตากรุณาของฉัน
ครับ
จะพาทุกคน กราบบาทพระองค์ท่านกุสุมาผู้นำแผ่นดินรับใช้แผ่นดินรับใช้พระองค์ต่อไป มนทินในชีวิตบางครั้งเรามองตากันนะ อาจยังไม่อยากรู้ถึงวันแสงสว่าง แต่พระองค์ท่าน เมื่อรับใช้แล้วเราใกล้ชิดกันมากกว่าเดิม วันนี้ ขอใช้แทนคำว่าพ่อ ยังไม่ถามที่มาของทุกคนให้เด่นชัด
ครับพ่อ
แต่ต่อไป พ่อจะถาม ให้ลงลึกมากกว่าเดิมว่าที่มาของเจ้าน่ะคืออะไร
ครับพ่อ
เราคงรู้กันมากกว่าเดิมและบางครั้ง เราอาจ รักกันมากกว่าเดิม ตามมา
อาจ จากเลื่อนขั้นกลายเป็นพ่ออาจจะเป็นเมียก็ได้
โชคดีแล้วตอนนี้มีพ่อบุญธรรมด้วย
กูรู้นะ
ฉันเร่งติดตามเขาไป
เมื่อกี้ที่พ่อเขาพูดมึงคิดอะไรอยู่
ใช่
มึงคิดกับไอ้พ่อเขาพูดไปแล้วดาบแทงมึงมึงจะได้ตายแล้วหมดตัวใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับรอชมฉากต่อไป
เจ้างามนัก ทำให้ข้า องกุสุมา แทบจะเผลอใจไม่ได้ อยากจะบอกว่ารักเจ้า ถ้าหากว่า เป็นด้วยความจริงนะเบื้องหน้า ข้านั้นอยากจะขอเจ้าเป็นชายาข้า
นึกว่าเป็นบุญของหม่อมฉันแล้วเพคะ พระองค์ท่าน
มองดวงจันทร์ นั้นมี กระต่าย มองดวงใจ ฉันมี แต่เธอ เรารัก กันมาตั้งนาน ฉันว่าอาจวิมาน สวรรค์เลิศเลอ สองเรา คงอยู่ร่วมกัน ไม่ช้าไม่นาน มีฉัน และเธอ
บนดวงจันทร์มียายกับตาตำข้าวในดวงใจเรานั้นมีแต่เจ้า เสมอ ชายอื่น หล่อมากแค่ไหน ก็ไม่ สนใจมากไปกว่าเธอ ยามกิน ทวินอาวรณ์ เมื่อยามนอน กอดหมอนระเมอ
อยู่มา ไม่ช้าไม่นาน กลัวหนุ่ม ต่างบ้าน เข้ามา เสนอ รูปหล่อ แถมพ่อของรวย กลัวใจคนสวย ก็อาจจะเพลอ สองเรา คงอยู่ร่วมกัน หวังว่าสวรรค์ ไม่พลันพรากเธอ
บนดวงจันทร์วันนี้ไม่มีกระต่าย ในดวงใจ ฉันไม่มีเธอ ทอดถอน อาวรณ์ดวงใจ เธอจากฉันไป คงไม่ได้เจอ ชาตินี้ หมดบุญวาสนา ไว้ชาติหน้าคงได้พบ เธอ
อยู่มา ไม่ช้าไม่นาน กลัวหนุ่ม ต่างบ้าน เข้ามา เสนอ รูปหล่อแถมพ่อยังรวย กลัวใจคนสวย ก็อาจจะเพลอ สองเรา คงอยู่รวม กัน ถ้าหากนงคราน ไม่ปล่อยใจไปเจอ
ฝ่าพระบาทเพคะ หม่อมฉันชื่อว่าทับทิม
ข้า ทับทิม
เพคะ
ข้าอยากจะรู้นัก สาวงามมีนามว่าทับทิมเนี่ย จะอยู่ที่ใดกัน
บ้านหม่อมฉันอยู่ที่บ้านป่าผาดอย หม่อมฉันเป็นคนจนยากไร้ หม่อมฉัน ได้ยินคำร่ำลือกันว่า พระองค์ท่าน เป็นกษัตริย์ที่มีจิตเมตตาธรรม มีจิตใจงดงามชอบช่วยเหลือจุนเจือประชาราษฎรที่ตกทุกข์ได้ยาก ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันอยากจะพบเจอพระองค์ให้เป็นบุญสักครั้ง จะได้ไหมเพคะ
ทับทิม เจ้ามาจุดไฟ ให้พี่นั้นมีแสงสว่าง ไม่ว่าเจ้าจะอยู่แห่งคนตำบลใด บ้านป่าดงกันดารผาดอยอยู่ที่ใด ข้ากุสุมา จะไปรับเจ้า นี่คือคำตอบของข้าข้าพูดจริง
พระองค์ ให้สัญญานะเพคะ
ข้าสัญญา
หม่อมฉันจะรอพระองค์หวังว่าเราสองคนคงได้เจอกันนะเพคะ
ข้าจะรอนะ ทับทิม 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 ทิม โอ้คนดี จากพี่ไป อะไร รัก เอ่ยว่าจี ตีจาก เอ่ย ไม่อยาก จะคิด อยู่แห่งหน ตำบลใด ใครถูกปิด ใจมันลง ส่งนาริต เออ คิดเป็นคู่ ทับทิม กษัตริย์ ถ้าหากได้ฝัน เป็นความจริงเสมอ จงคอยข้าเถิด เจ้าบอกว่าเจ้าอยู่แห่งหนตำบลใด บ้านป่าผาดอยกันดารเพียงใด ข้าองค์กุสุมา จะให้ทหาร ไปรับตัวเจ้ากลับมาหาข้าทับทิม
ไม่เคยหนีหน้า อยู่มานานนาน เราข้าหลวงอัน ชรี เฝ้าคอยจงรัก ภักดี กับองค์ผู้มีคงมั่น ไม่เคยทำพลาดผิดกฎ ให้คนเขา จอดประจาน
บูบรูท Whitening Underarm Cream ครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089-200-9988